สวัสดีครับ วันนี้ก็มีการมอบรางวัลหน้าเวทีมอบอ่ารางวัลการทำพานครับ วันนี้งานโสตก็เตรียมอุปกรณ์ เครื่องเสียงครับ เปิดแล้วครับ ไมค์ลอยเปิดแล้วนะครับ พร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็น เด็กในชุมชนโสตนะครับ ก็พร้อมทำงานในเช้านี้ ไมค์ของประธานเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ไมค์สำหรับพิธีกรแล้วก็คณะกรรมการนักเรียนทำงานเปิดเพลงก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่น้องอาร์ตครับ
ไปตัดผมมาแล้วเหรอ
ก็ตัดมาสักพักละก่อนวันไหว้คุย แล้วก็อันนี้ทีมงานถ่ายทอดสดครับ เราก็เซตกล้อง เซตกล้องวิดีโอ เรียบร้อยแล้ว ที่จะถ่ายทอดสดขึ้นจอนี้นะครับ ก็นี่น้องในเด็กนักเรียนในชุมชนโสตที่มาดูแลเรื่องกล้องวิดีโอครับ อันนี้ก็ทำการเซตอุปกรณ์ ก็จะมีจอมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ แอร์บอลครับสัญญาณคือตัวส่งสัญญาณภาพไร้สายนะครับ ไปที่นี่ นี่เราก็กำลังกำลังเซตนะครับ และนี่ก็เป็นทีมงานทีมงานเบื้องหลังครับ อ่ามีครูตั้มครับ แล้วก็ น้องๆที่ดูแลเครื่องเสียงนะครับ
อ่ามีใครใส่หูฟังไหมลูกวิดีโออะครับ
เปเปอร์ประธานโสตครับ งานวันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ งานช่วงเช้านะครับ
ใส่